อืม ครับสบายดีสบายดีเนาะพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่ผู้สู่คนพี่น้องเนาะ ก็จะมองสุบอนว่าสิเป็นพี่น้องทางฝั่งลาวเนาะ กราบสวัสดีพี่น้องทางฝั่งไทยอีกเทื่อหนึงพบพ้อกับช่อง YouTube ของบ่าวเวียงไช ไจเกินร้อยเพียงเนาะ อ่าอีกคือเก่าคือเดิมพี่น้องเอ้ยเพิ่มเติมก็อยู่ทางบ้านทางเฮือนของน้องจ้อยนี่แหละพี่น้อง ก็มี เอฟ ซี หลายๆคนเนาะพี่น้องที่ว่าเพิ่นคอมเมนต์กันเข้ามาว่า เอ้าเป็นหยังเด้คือบ่เอามัน <coughs> ไปเทใส่ทางอัน หน้าบ้านมาหยัง ลันเข้าไปเลยเพิ่นว่าเนาะมันก็ เฮาย้านมันแตกเนาะพี่น้องเนาะว่าหนึ่งมามันเป็นดินที่ทางเข้าหันเฮาก็เฮ็ดใหม่แน่เนาะพี่น้องเนาะมันก็ย้านมันบ่แข็งแรงย้านมันแตกและเสียหายถือว่าเฮามาเทลงหม้องนี้เนาะพี่น้องเนาะก็ อย่าหรอกพี่น้องเนาะมันก็ใกล้อยากแล้วเด้อก็ไปเข้าไปเครื่องกองแล้ว ก็คอยเฮ็ดไปใครกลัวเฮาอยู่ล้าเนาะพี่น้องเนาะ คอยเฮ็ดไปมือเล็กมือน้อยถ้าว่าเฮาเข้าไปหันให้เพิ่นรถเพิ่นยู่เพิ่นลันเข้าไปก็ เดี๋ยวมันเสียหายยังมากก็มันก็เสียเงินนำทงคือเก่าพี่น้องเนาะ มีแต่ว่าคอยเฮ็ดไปนี่แหละใครกลัวเฮาอยู่ซื่อๆ เฮ็ดไปมือเล็กมือน้อยอ่าช่วยกัน คนละล้อสองล้อเนาะเพียงเนาะอ่าอยู่ทางบ้านทางเฮือนหรือว่าโทรนี่แหละพี่น้อง ว่าเฮา ยัง อยู่กับตัวนี้อยู่พี่น้องไงเนาะ จังไดก็นั่น แนวใดก็สิได้เอาเข้าให้มันเบิดนั่นแหละพี่น้องเพราะว่าเฮา ยันน้ำมันอันนั้น ยันน้ำมันบวมยามนั้นพี่น้องตอนนี้ยังว่ายังบ่แม่นชาติยามฝนปานใดเด้นี่ ว่ายามนี้อันนี้ อืมชวนเข้าไปมื้อเล็กมื้อน้อย มันเบิด มื้อนี้มื้ออื่นก็เบิดแหละ
โดย
นั่นมันนะ ตีนล้อบ่สูบ ตีนล้อแปรเลย เติมลมมัน ดอกมันบ่ฮ้อนปานใดมึง
อืม
อืม อืม มันเป็นก้อนใหญ่แล้วมันอยากส่วนยากพี่น้อง คือก้อนน้อย แดดเริ่มออกแล้ววัน ให้เก็บเป็นก้อนใหญ่นี่เขาขึ้นโลก่อน เก็บเป็นก้อนกระโหลกกระเดนี่ขึ้นก่อน มันชวนเนี้ยก้อนใหญ่ เนี่ยมันเต็มเลย อืมมีแต่ก้อนน้อยแล้วเราเก็บเรา ชวนง่าย อืม มื้อนี้มื้ออื่นก็จะเบิดได้พี่น้อง เผื่อเบิดดินกองนี่ก็ มันก็อยากเพียงกับที่เฮาเทกันเปื้อนแหละพี่น้องเนาะ เอาดินไปย้ายใส่ สิบอกน้ำก็สิบอกขังเฮือนเฮา ถ้าผลถือแล้วมันอยาก ส่วนเนี้ย หนึ่งมามันเป็นดินเหนียวแน่ดินแห่ ดินแห่ผสมดินดะ อืมไป เออเด้อพี่น้องเนาะ เดี๋ยวส่วนช่วยน้องจ้อยจังเล็กจังหน่อยแล้วเราจะไป ถ่ายคลิปเพื่อนน้องดาวแล้วสิมาส่วนโต เราส่วนไป มันได้ นั่นแน่พี่น้อง ได้เธอไปเล่น ใส่ ยายไป แล้วก็แถวเงาของม่วงพุ่น แล้วก็ยายใส่น้ำให้มันสูง จังมาบวม หมุงนี่แหละมันอยากต่ำแห้งพี่น้อง หมุงแถวกลาง เริ่มสูงขึ้นไปแล้วบัดนี้ มันนั่น เอายายยายยายใส่ มันทั่วว่าง่ายๆจ้ะ ทั่วมันยังแหละ ฝนตกมามันก็น้ำก็บ่ขังคันมันต่ำให้มันต่ำไปต่ำทางพุ่นให้มันออกพุ่นเลยบัด เอฟ ซี หลายๆคนเพิ่นก็ว่าอ่าเฮือนพากันถมแล้วปลุกมันบ่แม่นพี่น้องเนาะเรื่องสูงนะมันสูงอยู่แล้วแต่ว่ามันเป็นนั่นที่ไร่นาเก่าหั้นนะพี่น้องมันก็เลยแบบนั่นแต่ว่าขาดมิดพ้นมันก็ขาดน้ำด้วยดอกแถวนี้น้ำมันบ่ค่อยนั่นดอกแต่ว่ามันสิอังแต่เวลาฝนตกมื้อหนึ่งสองมื้อเท่านี้นะพี่น้องเพราะปกติก็ก่อนเราสิปลูกเรือนน้องจ้อยนี่ก็มันสิอังอยู่เบื้องนั้นเบื้องเลาะๆเรือนน้องดาวหั้นอันนี้แหละมันก็เลยเราปลูกเรือนใช่มันก็ยับมาพี่แต่สมมุติว่ามันนั่นก็สิร่นสิเป่งออกไปพุ่นแล้วบัดนี้เนาะพี่น้องมันใกล้สิเบิดแล้วล่ะยังเหลืออันท่อเครื่องหนึ่งว่าง่ายๆใช่ยังเหลือเครื่องกรองยังเหลือเครื่องกรอง
เก่ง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 สุดยอดเลย
ครับ ใช้เจ้าว่าเขาสิจกดินเฮือนเจ้า ใช้เจ้าว่าเขาสิจกดินเฮือนเจ้า
เขาบ่โยกครับ
ฮะ
เมื่อยดิ
บ่โยกครับเพราะว่าเอ้าได้ทำนั่นบ่
นี่
เล่ด้วยได้บ่เล่มันเป็นไปได้บ่วะ
เขาบอกอยู่
อืม
จำนั่นแหละ
ต้องบ่เว้านำหัวหน้าเขา
พระดาบว่าเฮ้ยใส่ทองเกิดยังเก๊กแล้วถมเบิดคุดเอาคือกัน
ในคุดนอกในเฮือนไผ
ข่อยยังได้ขุดออก
คันเป็นแบบนี้ไผสิให้เทศปรับบ่ละเอียดแบบนั้นเนาะ
เฮิรนคอยก็ได้
งามนี่มันอยากเฮ็ดยากช่างพูดเลย
สิให้เขาเฮ็ดอะไรมันบ่
ดีแล้วจะได้
งามเลย ดีแล้วเขามานะ
อันแม่โคจกเอาก็ได้แหละนะอันนี้เฮ็ดให้ก็
ก็ขุดเอาขนาดข่อยยัง
เอาคุณสูงบ่สูงบ่
นี่ หาน้ำข่อยก็ยังได้ออกเป็นเท่าใด
โอ้เจ้าบุญเฮิรนคอยยังสูงคือกันเดวิดนะแถวคานทางนอก
<laughs>
โอ้
มันเต็ม
ย
เฮือนมาจ้อยกับห้องสองห้องอยู่พี่กับเขาบ่ได้เอาลงให้เนาะ ได้ชาลงเอง มีแบบเดียวกับเพื่อนเจ้านะแล้วก็ได้ชามาสองห้องใต้พี่
มันเป็นแบบนี้แล้วโย มันได้แล้ว
เราหาเวียให้เจ้าเฮ็ด
อันนั้นได้ ได้เวียกเนาะ
ชาได้ง่ายอยู่ผมฝนนั้นตกบัดฝนตกพุ่นนะ
เออมันบ่เจ็บ มันบ่เจ็บนี่ง่ายอยู่ดอก
เดี๋ยวพาเฮ็ดตัวนั้นมันแล้ว
เขาคิดว่าเขาแล่นให้เลยได้คือเขาเฮ็ดอยู่พุ่น
ถ้าต่อทอต่อหยัง
เขาเห็นเขาเฮ็ดแล้วเขาแล่นมาเลยปรับปรับมาเฮ็ดจะมือเลย บ่แม่นดอกชื่อคุ้งคานเนาะก็บ่คุ้งแล้วพอเห็นเขาเฮ็ดจะมือเลยอันนี้เป็นเป็น
ดี
อันนั้นแล้วเขาว่าเขาสิจกอยู่ว่ะเขาสิเฮ็ดอยู่
เวียกเจ้า
อันก็ว่าถามผู้นั้นมื้อนั้นออกแล่นออกไปเอ้ยยังสิมาว่ะมาสิให้เฮ็ดว่ะเอาแล้ว มาถามว่านี่ว่า
เขาไป
เล่รู้ได้เอาเล่เพราะว่ามันก็บ่เป็นแล้วแบบนี้ ดินยังบ่ได้ตอมเข้ามาพี่ออกพี่กันหลายบ่หลาย แต่ของเขาดินเขา ผมตัวเองเป็นผู้เว้า
เนี่ยแหละผู้จ่ายเงินก็บ่อยู่เลย อย่างยากนะ <laughs> เอาผู้จ่ายเงินอยู่เลยเว้าบอกเขาแล้วมันสิเขาสิเฮ็ดให้
จ่ายเงินก่อน
จ่ายเขาก็บ่มาเมื่อเขาเมื่อได้เนาะ
อืม ก็เขาสิมานี่เขามาแปลงอันนี้ให้ข่อยอีกทีได้
ให้นะ
แปลงให้นะนั่น
เออแปลงให้นะเขาแปลงตัวนี้แน่ตัวนี้แน่
กระเทินมาแล้ว
แล้วเราเว้าหันว่าสิเฮ็ดให้ แล้วมึงอะนะตอนแรง
เฮ้ยเจ้าว่าเฮ็ดจะหน่อยมาแหละจะหน่อย
ว่าสิเฮ็ดนะ บัดนี้มาบัดบ่แปลงบาดนี้เอาแล้วบ่ให้ค่อยว่ะ โหบ่มีสัจจะเอาแล้ว พาคือกันเลยอันนี้แหละคันแม่นผู้เดียวนี่ บ่จักอย่างเลย นี่คันแม่เมียมานำคันแม่นผู้เดียวเมียให้อันตัวเมียให้ได้แบบนั้น
อืม
เบิ่งคักแล้วเอาเลยอะไรแหละ อันนี้เมียก็ได้
ต่อแล้วท่อเดี๋ยวนี้นะ
ฮะ
ต่อแล้วบ่ท่อจัน
ยัง นั่นดอก
ต่อแล้วแหละ
เอาอะไรมาเป็น จ่อยมันเฮ็ดหยังเด้มันโอ้โอ้โอ้
ต่อรถจังหน่อยสิเข้าไป
มาเบิ่งแบบบ่
มันเบิ่งแบบก็ได้จ้ะเด้อ
ยังไม่แล้วเลย
ยังบ่ได้บ่ได้
จ้างงานเขาเลย ตาไปไป งานข้างใน
<laughs> มันมันบ่คือเฮาแบบว่าสมมุติว่าเฮาเป็นผู้จ่ายเงินน่ะเฮาเว้าน่ะเขาอยากเฮ็ด นี่เฮาเงินว่าทันได้จ่ายเขาเขาไปแล้วมันยากนะมันล้มกันยากกับพวกนี้เขาเฮงหัวดีพวกรถหลุดนี่ เห็นบ่ดุดนาน้องจ้อยบัดสิเมื่อมันเขาฮ้อบ่บอกน้องจ้อย เมื่อเขาเมื่อรถ
บ้านนะจ่อย บ้านคุณแล้วปั๊บแล้วบัดโอ้ แล้วจ่อยแล้ว
มื้อละสองแสนน้องจ้อยเนาะ เอิ้นมาแล้วแหละลูกน้องสีลูกน้องหยังเจ้า
เนาะอื่นมาหมดแล้ว
เออเดี๋ยวฝนตกจะหน่อยก็ขุดชาติติดขึ้นน้ำมาได้
โอ้ย ยัง รออยู่พุ่น จะ
ชูใส่เด้อเราเด้อ ชูเด้อ
ได้ได้บ่
บ่ได้บ่ได้ ลมมันพิวไปไปไปเฮ็ดพุ่นน่ะข่อยสิไปเบิ่งพุ่น เดี๋ยวให้น้องจ้อยยู่ถ่า จักหน่อยสิกลับมาเบิ่งอยู่นี่ น้องจ้อยยู่ถ่าก่อน ฮะพี่น้องเอ้ยเนาะ คลิปนี้ก็สิประมาณนี้แหละพี่น้องผิดพลาดการใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยนำ เอฟ ซี เบิดสุขุสุคนพี่น้องเนาะที่เขามาเบิ่งมาชม เดี๋ยวสิเข้าไปทางเพื่อนน้องดาวเนาะไปเบิ่ง <coughs> บอก วิธีทางพูดเป็นต่อก่อนพี่น้องเนาะ เพราะว่า เราสิเข้าไปเบิ่งตัวนั้นการต่อท่อเนาะพี่น้องเนาะ คลิปนี้ก็สิร่ำลาไปก่อนอยู่ดีมีแฮงเบิดสุขุสุคนพี่น้องทางฝั่งลาวฝั่งไทยหรือว่าทางต่างประเทศน้องจ้อย ยู่เข้ามา ยู่ใช่ใช่แอบแอบเลี่ยงเลี่ยงไปโลดทางนั้นกะแถวหิมนะ เมื่อแล้วจังชะมันปรับมัน ใส่รถให้มันเสมอกันไปเลย มันยังลายอยู่ดินเฮาพออยู่ดอก โอเคพี่น้องคลิปนี้ก็ล่ำลาไปแล้วพ้นก็สิตกแล้วพี่น้อง ย่านพ้นตกย่านมันชวนยาก นี่ก็ล่ำลาไปก่อนอยู่ดีมีแห้งเบิดจุกูจุคนพี่น้องเอ้ยขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดีเบิดจุกูจุคนเนาะ